รอตะบิดนี่มาใส่ถุงรอ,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 อเนี่ใส่ถุงเนาะมอญมัน <c oughs> มันจะป้องกันได้มันหลุมันลายแหละหลุมันลายแล้วเนาะเม้อเด็ดนี่เด้อเอาซิมชิมมึงโยูเอาไหมเอารอบนึงเกี่ยวไปเกี่ยวมาเอาตะกับตะหนัน้นเนาะมอญเดี๋ยิมเพียรตะกับใส่หนาหนึ่งเด้เฮ้ยเจ้างั้นเลยเติมบ้างจ้างยลูกพี่เออเติมใส่อีกจังน่อยโอ้พอเอ้าวันแล้วจะเขื่อนอะไรนี่ ข้าก็ไปจุกมาขุนยาเด้อเอาแล้วนะเอารอบนี้ไม่ได้ใส่ถุงรอบนี้ขุนยาใส่ถุงสบายดีทุกคนสบายดีแล้วกันสบายดีในยามเสาร์นะมีทางไปอลไวบ้านี้มือสุดสายแห้งคักเราจะไปทางไหนอยู่นี่นี่แล้วอยู่นี่นี่เหอยโอ้เห่ไม่ตะมือขึ้นนีแต่ว่าชิฮาน้อาไม่มาตบถาโอ้ ก็นั่นแหละค่ะกอกผุ่มเนาะกับกบันแล้วจิตกสองตัวบนเนาะเขาจะมีอุปกรณ์อย่นี้โอ้ยสุกอะไรขนาดไหนไปใกล้นะมันนี่ต้นไปแล้วเมื่อไหร่กาคควัจากซอมเมอร์นี่คือเชนวนเนาะไปไปเอาชื่อคืนพูดทั้งเชนวนนะทุกคนบาดแคนีน้ตั้งมาทางนี้โอ้ลาบแล้วย่อมแล้วขนอยย่อมแล้วทางนี้ย่อมแล้ว ตัวพูเท้เฮ้ยกินกาแฟจังสิไปส่วนนกพันใหญ่กับไอถีดก็ไปละไปเด็ดโดนเติมเลยเดี๋ยวเน่าย่างนะโอ้ไปรำเนียงคักเนยกินเนียหย่านี่มีแต่คักคเนาะกับปูบอลเอนครับบอโอ้นี่แต่หาเด็ดๆเด็เดตีนมันเด้ <c oughs> กปจะได้หนาวเลยจีได้มันกตบบนาวน เอาอุ่นนำกระสอบโต้ขึ้นดีบ่เออแล้วไม่มีกระสอบยอม <ใจ S 1> รัใจขาดมาขึ้นหมืออ่ะแาพันไปใช้พันมาไปเต้นละโมกนของเขามาขึา้นเฮเต้นละโม่งอะไรวะเดต้องรู้สับพ,พี่บานนี่ผู้ชาเนี่ยวะ่ะการโตจะได้เงินนะเชียวอเ้าต้สื่อรอาอน,นัรนโต้บววาวสิเห็น,นะนี่ครืองสามสามคือรอดมีรถคายรถมีหน้าคายหน้าใส่รถ นื่ทันไปทางไหนนะพี่ห้อเมื่อยแจ้กเท้าสิปไปมีพี่เป็นหลัดกินแล้วจะหน่อยมาเราปนีแหงโอ้เนอกินเนยยะคือไายหนาคายตาขนาดไอทิดมหากเลยนอนอ,อาจจะมาแล้วเราก็จมจะกินกระหอกผุ่มก็ได้ยินคือว่าเลยตรงนี้ม,มังเ๋ว เป็นแรเวาลาว่างๆนะเข้าก็นเได้ไปหาเพคนคือกันแล้วไอ้เป็นป้าขืนแถวเชนวันแถวนั่นเนาะไปเขฉียดคนน้องเบิกเป็นแรกชิไป,ปกันจะผ่านละโมนนะตัวเปลี่ยนกระบังห้องน,นี่ยจะไปยังไงไปซื้อแล้วนั่นฮะอาเลาะซื้อเนี่ยและหา้าเสือกถูกเอาเนาะตัวแรกขนลรถไทย โอ้เราถ่ายคนสิดท้หอตาห่วงนาลาตาเรืองหาลัดก็เมืนน่อวีนเก่าจะไปโปรไกลนะหาหลดฮาั์ดก็ดหอกอยู่นี่แหละเมื่อวนวม่าวันบ่มีนะสะปาร์ม,มีอยู่แต่มันลักแห่งนะประกวนเลย เกาะตัววนหน่อยผู้หอยห,อห้อมอย่างเละโอ้จับได้เลยห้อกก็อพอเนี่ยแต่ประเดี๋ยงนะน้ำใจดีนะเด็กปลาห้องเตรีนีนะทุกคนเที่ยวเยี่ยงกับปูคืนนี้ Mai ngon nó hơi mùa Khổ dù khỏi nhanh lệ lại... Khổ nhá nhanh thôi Lọ à con lại vầy hơi... có mưa nè thì chắc bên này lại nè cái đi cái đỏ Lọ Học thì vào đèn nhanh mới hết nhanh lệ này cái Học tìm học đèn hết họ cũng đi không? โอ้ย oh! oh. ัหนเนนี Gotta, ่ยได้เฮ้อเมื่อโอ้จะได้มาได้ไปทางไหนวะนี่อือโอ้เขากระปุกกระแดกเขากระปุกกระแดกจัดงอไปกินดิเอาพออันนั้นโมจีว่าเลนได้ไดเศร้าได้เล่นเจ็บบนมือพอกระหอกเลยนึงเรียบร้อยโอ้ย ได้ยิงกว่เนาะนี่โอเปช้าคนจะไข่ต้มก้อยเนาะต้มแล้วก็ปี๊ต้มแล้วก็ไม่เสียปิ้งก่อนโอ้โหเค๊ๆแน่นไหมห้ามก้อยได้ก้อยบบกหอยห้ามอะไรอันม้แดงไม่ใช่เนาะเลาะจนเมื่อยเมื่อยบ่เลาะอโอ้โหจะได้ไปได้บกับห้องภูมิโมมีโมมีโอ้โหโบอกว่าชิพ้าไม่กินกับหอกผุ่มมันสะได้โมมีเนาะหอกผุ่มกับโมมีบ่เห็น โอ้แถวใดง้อไปบไปกินดอกนี hmm. oh, no? ่ตัวไประบบอะไรนไปเบิร์ดโคบเคสตัวนี้พูดกระหอดสอดบ่าไหมอืมมองน้ำพดอาหารผลผลิตก็ไ่เห็นโอ้โหอ๋อเหรอนี่นี่เนาะอืมเฮ้ยตุ่มหอยนี่เยลโล่ระบบตัวนี้หได้นี่เนาะว่าสิบเอาแล้วได้ตัวนี้พักกูไปเอาตัว ตัว่องได้ปชอโอ้ยตแรกเห็นตะบิเห็นตัวน่อยโอาจีเาตีบอโอ้คิดถึงไดว่าจีบเอาจะมาเรานี่ยมานนาะเออมานเนผูมันมาเอาคำเดี๋ยวเฮ็ดรถพาไอาิตกินแป่นีแปลกน้อยบอเน่ยครับบอแต่ว่าโปรป็กเนหารผู้นี่หายางเลตกมันับก่นี่ มีตอแนวหายอย่างเงี้ยรดัดโอ้ยปีเะถือหอยห้ากะซุกเลยเดียวจะาไปจิ้มอยู่พุ่ออยู่นามอยู่ไหนหล่างจะดอกสบายนะนี่นี่นนนว่านามยังห่อนอยู่ ล้างเลยเลยแย่ไม่ไหวตัวนี้หอยปากแดงโอ้มันเพราะว่าเป็นแกนแข่งเครือเครือแกนแข่งกุ้งหุ่ง โอ้มาดีเออเอาเมื่อไหมผมุงจะเอาโบมาคอ้ออสเตรเลียนใส่ปะโอ้ยก็ล่มฟัดวอดวอดลูกค้าทยังเห็มากะ <c oughs> าระให้กันพือเมื่อโพ้แต่แต่พี่ญี่ปุ่นก็มีนะเห็นมากระน,นะน้ายิงเลยลายต่างอะไรเป็นเรื่องลอยเลยไว้เดือดได้แตวนี้ปิงเอานะปิงกรวก้อยเจ๊ยังเอ้ยเก็บอาพักประยุกต์ก้อยนะโอ้พักน้ำอื่นเนาะพักน้ำน้ำไหล นำอือหันตี้เห็นไหมมาตันนำอือทีนี่เอาซื้อได้ปะเอาอเ่าลนนะฮัเีย่เ้ยงไปต้อต้นไม่หัวนาทน้ดไหได้ขนาดไหเป็นยังไบุได้นนี่นี่ท่นเป็นตะกินหรือเป็นตะเอยนี่เอาคือจืดเลยตัดนี้เลยเนกตีกิน อันนั้นมาแล้วมันแกเอิกเลยก็มึงเกลือห่วยเลยกินอะไไปเก็บยังมาแต่ใส้อีกเลยเทียเอามาเขุนซอยนั่นเดียไม่ย,ยังซอยจุกไม่ดูด,ดูันลางเทียงมาขุนซอยจุกบกหอยโอ้ยได้ปีงหอยเหรอนี่โอห้หักนะทุกคนมาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันปร่อยัดปนไดนะอยากกินเนีนะ่ยอย,ยากนีก่กอะรถอยากอยากเนี่ยจะหน่อย ทำจีว่าไปกับปรดี๋รดยา้างนอกยายน่าจกินบัต่ะปีงบกินก่อนใน้านใหญ่มาทันมาอยู่นำบริได้พม่าน้ำบสใมะกะโรบอกไวนก็ตงเดอกกินอยู่ลบอกันได้เอาใจมะกะโลนี่ยกแกงนมัเนาะโอ้แต่ชวกกบ่ใช มักรงแล้วมบนนว่ะอันนึนึกว่าบักคอแต่ว้อมบนพูดไปมั่วแบบมันไม่ได้สิบ่ะตอนนั้นขึ้นนกแบบทางวีแบบแบบว้ายโมเมนต์นี่แห้วเกือบนาะเกือบจะแามสิไม่ใช่มักรูปให้บ้างหมัวมั่วเป็นบลายตัวเกบน้ำกองหัวอเลน้ำกองยตเห็นปางหางหยัดหรอถ้านี่งนี้ถึงว่าเขา มางร้านเยอะมันก้อยเลยกินเลยเนาะอืกินพอดีแหล่ะเว้ไอ้กินเลยอะเขนบอกพอดีป่ะก็มักจะว่า,า,าคลิปถ้าจะกินร้ายกว่าน,นี้มันพูกพูดอราจะนีโซนอหอยเห่าปิ้งแลหลมเชดรอยกับตีซอยหายอาทิตย์ก่อย มัก็ซอยด้ด้ยออยสาอิ่มก่อนเลนะเออม่้ก่อยเ่้่อยนําเด้อโอ้ยมันไหมพวงฮมพวเพชรเอัอยบ่นซับเลยเไดอันนั้นนี่เขินหัวมันใส่น้เลยบ่ใส่เลยมอ่ะใส่กินบุหรี่หอกบกิน ขี่โมกขี่เมียบันก็ใส่เบิร์ตเนาะให่แล้วเลยตัวน้าโอ้ขี่โมูตัวห้าเบาเลยขี่โมูห้าเบาปะอ๋อแต่มันอับโมูตัวเส้น้ำมาใส่กเตกี้ย <c oughs> ตัวพอดีเลยขี่โมกเขาแบบมันผสมประสานมาพอดีแต่ไหโอ้ก้อ,อยห้อยเดือยนั่นตื่นมาตะบติดกะลาบแม่ครับ เมนูนพิเศษเอีิเบาทิศตามใจมากแต่ไม่พูดเมื่อก่อนนะครับอืมอาทิายยตย์มากินโดยเฉพาะตัวนะตัวนี้ก็พักเฉยเนาะก็ว่าอะไรอะไรหอยหอมแนละ้วซอยเอานะทุกคน ไม่ได de ้พักไปซอยเอาจนที่มาเราไปเอาข้ามัแดงอยู่เอาใส่ขามัแดงนะจิงคขาหอยหอยแซ่บกินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันเมื่อได้มไหมนี่อยู่ต่อกับปลาหลอดเลยหอยหอยเฮาทุกคนแล้วไปทีบล่อยเลยนี่ได้ซิมให้เบิร์ดนิตตีแซบเลื่องยังไงกินหย่อนมึงโอ้ตัวเฮียตะกับหย่าเนี่ยนาะกับหย่าเนี่ยคณะซิมเฮียอาจารย์น้ำบ่รเฟสต์ได้ตัวหนึ่งเด้อ โอ้ครับตัวเป็นได้พอถามทิ่งฉันเลยออกโอ้โอ้ถามไปเกันไปกับพิษเนาะขาครับโอ้ออกกันเนาะบอลนี้จะได้พอกลัวเฮาเด้ใช่แล้วคนหน่อยไม่ใช่แบ่งให้เราแบ่งไว้ได้เนาะเลี้ยงให้คนหนาเฮาผสมจะหันเลิกก็ได้ค่ะเขากลัวจะใช่หรือเปล่าเออเลื่องเขากลัวรนะการเชือนะฮะโอเป็นอันขาดเนาะ อ้าวผัควัวนี่เป็นได้ได้ยืมผักวัวเกลือจะใส่หรือเปล่าเกลือโอ้ยบ่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าเพราะว่าให้คอยมะเกล่อนี่แล้วก็แล้วเนี้ยโอ้โหมะเกล่อนี่แล้วก็ไปรสชาติมันก็พอดีแล้วเนาะเอ้าวบอเฟติหน่อยบอเฟตบอกใส่อีกงซะมันจะออกดีแบบมะคอยใส่ปั้นหันแล้วยังนู้ดมันกัด มันก็ไม่เสียบหลากแล้วบรอมันก็ดจิงเงือกดากมาเลยแล้วเนี่ยนี่จิ๊ดเอาไม้อุดอุดอุดเอออืมโอ้รอตะบิดนี่มาใส่ถุงรอเนี่ใส่ถุงเนาะไม่มันมันจะป้องกันได้มันโดนมันลายแหละโดนมันลายแล้วเนาะเม้อเดี๋ยนี่เด้อเอาซี๊ดซี๊ดมึงโยอเอาไหมเอารอบนึงเกี่ยวไปเกี่ยวมาเอาตะกับตะหนั้นเนาะมอนี่ซิมเพียดตะกับใส่หนาหนึ่งยไม่เจ๊จ้างหรอเจ๊ได้ เติมบ่จ้ r งย่างลูกผีเออเติมเติมเ้วยูกอ้เอเดือดเลยใช่หรือนะจ e ใช่หรนะไฟใช้ก็ใช่ครบใช้ขึ้นหนึงอ๋อเมื่อไรยุบไปทเดียวเออมื่อกี้เรือคือเกาอยู่ n อกใส่บนนั่นเพิ่มมันน้อยพิ่เิใส่แค่น้อยโอ้พอเอ้าเมืแล้วจะเทอะไรนี่ปนปนตกห้งน้ำปนจริงเลยอัดอัดโอ้ ข้าก็ไปจกมาคุญยาได้เอาแล้วนะเอารอบนี้ไม่ได้ใส่ถุงรอบนี้คุณยายใส่ถุงไม่ได้ใส่ถุงบบบนี้ทิมแล้วถุงครับนั่นแหละเอามาเดียวโพดเยอะเลยงามงามใหม่ใส่ไปเลยกินน้ำกลิ่นไปนำมันหักขาป้อเจ้าสีโรด้าโอ้สูตรนั่นอีกเลยโอ้ิชมสูตรล่าลายระบบเลย เป็นไดเฉยทันดีผักแล้วบานนี้เบิ้ดไปหดเลยสามเต้าละมอนีลยซิเบิดนั่นในหมอครับป้องป้องจะมูหายโอ้โชิมมาได้และมันเป็นมาชิมมันยุบเอายุบเอาโอ้โหนี่ผักทันดีเอาชิมอีกเลยผักนำอือคมป่ะโหอยอันนี้คือคมแล้วปั่นหมูหักหักเป็นไรเก่งเลอเอาเลยเลยเสร็จองขาเขาเป็นยัไง กอยหอยมามามาพอแล้วจบแต่ระบบกินนอกมันนี่ม่จะเม่าไไดแห้งเร่งกินอะไริบป่ะบ่ได้ไปทางไดนหรอกมันนี่ไปงัวมากินเขาเอาเฮ้ยงายนไรข้างนกล้วยยังจะได้เห็นปลากระโลก้าว้าจะไปหาหนูใไม่ไรมาตบกินสองบ่บ่เผ็งัวมเฮ้งัวม่าห ไม่มืมืยอะเน่ยมีืิืจิดวยงกนี่เดเดี๋ยวเอาคากับกปูมาจับยังกนตัน้ออืมน n g บุไก่ได้ไก่ยิ่งัวบัวยักษกลงลงคตลยบืน ผ่ใหญ่มาเลยได้เห็ดปวกเนาะเหลอะโหต้มเห็ดปวกต้มเห็ดปวกต้มเห็วกเอารอากินะไรกินอไเจ้ามาทุกคนมาอร่อยอรออิ่ยเลยอร่อยออ ก oh, ินมือนเหาอนาัน่้กินข่าแล้วเบายั่งกันเนี่สาดัง้ะเบาพื้นเท่บ้านกินกันโ oh. อ้หไม่่เนาดอันนั้นลงตีนในบางที่เขาจะไปหาเจ้าในจเจ้ายั่งให้กินสมุติว่านะเ oh. ย็เท่นี้ได้ เออกเจ้ากระหู้เมาป่อยเห็ดแนวนกเจ้ากระูซึก่เนาะจอเออแนวนั้นเจ้าไม่คนนันี่เนาะออคอยกาเฮ็ดแบบว่าเจ้าเห็ดทแล้วกัเจ้าใหอยออย้ผไปด้ว่านั่นนะไปกินย้ํากัให้เจ้ากินนั่นะอ๋อนค่ะนี่้านาเพอนไปเยี่ยมทางพุนเออไปไปไิพาไปสิพาก็ไปห้าหลอะขาก็นอหลอกกนดมขี้หมูป่ากันเจ้าเนาลไหมเออจับใบจะชื้อก็พ่อน้ำาต้องดมนะรอง เดินทางเมื Baker, nah, mm ่อบานีออไราทิตย์เชตกับกะพฮกกินนี่กันแต่าช้ามาหนิฮากินบ่เออมันชิ้เจ้าบัดชออันนี้ก็สามเนอบ่สิริงก็หงน่อยคอยชองไขาอย่ังเชกับกะพเอกแล้วานนะเศ้าเช้าอาพันกระพุนไปส่งงามเลยอมไปเลยอมเลยนาะทีมงานี เมื on, ่อยได้ไปส่วนเพราะวมันมีแนวมาพากลูกค่ะไม่ยากนี่ไปเมื่อบานนี่เขาเปียงกันเขาเปียงกันผายไปเปียนได้ไหมหมดแล้วฮะกองเจ้ามันมีอย่างนั้มันก็คือคือกันนั่นแหละฮู้โหหนาเพื่นเฮ็ได้กับกุภีจากทะเลช่องแต่เสามานี่หมอชิเมะไปแห้งเร่งกินเหินเบิร์ตเนาะเออเขาเชื่อจะเอาต้มเข้าไปกินน้ำกันตัวก็ต้มบอแล้ว กินกินคนละซองเลยแล้วใค้จะไปแบ่งเคิงกันแน่มาแม่เด็กน้อยจะแบ่งขนมกันเห็นปะคนมัมีเบียดเจ๊กระทงถ่ายอยากเมื่อเลยเนี่เดี๋ยวเบื่อเมื่อจะเือจะไม่กินหอดไม่อยาบบอเห็นบอก็เห็นกระทงกับข้าวขีเทียนลิ่งมองว่างว่านี่แหละโอยจะบ่ดอกนั่นหู้นี่พระเมื่อแต่ว่านี่แล้วจะพ่อผมก็ไปหาผมเห็นจะได้วันพุนบอกมันหลีบอกมันหนีหมดเด้่อวันนี้นี่ ยังจะมาหยิบเลยเดี๋ยวเน้นเป็นจะได้อื้อเอื้อ่ะเมากระเพยเมากระเพกินกระเพยกินอยู่บ้านอยู่ซองกระเบื่บบาเท่าอยู่หูเนาะเออต้นมาหนี่งเฮากระจเก็บเตียงเก็บควงเดินทางเมื่อนะแต่่วาคลิปเมากระจะจบเพียงเท่านี้แหละไม่แต่ขโมกกระจะไล่นะที่คอยสนับสนุนเบิรงคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบจะได้กระทาะติดตามกันคลิปต่อไปนะจะคืนไปทั้งเซ่บังนวลในบ้าน์ลามโม่ไปไปทางพุ่น ไปเจดนวดแถวดานพลังลงดานพลังบอมีนะว่าภาษาภาษาอะไรพลังบอกลมองพลังดานพลังเขาเอิ่นดานพลังอะไรมันมองไปเลยจะได้ฮะมันมองไปทช่ไมเอิ่นดานพลังเขาเอิ่นแน่นอนพี่ใหญ่เยอะพลังไม่ยืนนะโอ้พลังอยู่หานเนาะดานพลังแล้วก็ลงไปหันก็แต่แม่อยู่ใครได้ยันตะฟูนี่ห่วยแกงละปีดแต่กุ้งงูเบิดลน้าเทียนอ่ะ จุดอยูจ่จะแทนมันล้างผู้เหยื่อใหญ่ปะ่ะอยู่ทารุณบรรกิการคลิปต,ออต่อไปเพื่อแล้วอยู่คนเนาะ